สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาแจกไฟล์เทมเพลตครับเทมเพลตที่ผมจะมาแจกในคลิปนี้ครับจะเป็นเทมเพลตแบบนี้เลยครับนี่ครับทั้งหมดเองยังสามารถปรับแต่งได้เองครับไฟล์เทมเพลตนี้ครับใช้ในโปรแกรม Premiere Pro ครับแล้วก็ในคลิปนี้ครับผมจะมาเปิดให้ดูครับว่าไฟล์เทมเพลตนี้ใช้งานยังไงนะครับไปดูกันเลยครับสำหรับคนที่กำลังมองหาไฟล์เทมเพลตต่างๆผมมีไฟล์เทมเพลตมาแนะนำเพื่อนๆครับไม่ว่าจะเป็นเทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์เทมเพลตหัวเราะแบบยูทูบเบอร์เทมเพลตปุ่มกดติดตามและเทมเพลต Lower Third โซเชียลมีเดียไฟล์เทมเพลตทุกรูปแบบสามารถปรับแก้ไขเองได้ทั้งหมดและทุกไฟล์มีคลิปสอนใช้งานแบบละเอียดใครสนใจไฟล์เทมเพลตนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้เพื่อดูตัวอย่างและรายละเอียดหรือทักมาหาผมได้ทุกช่องทางเลยนะครับก่อนอื่นเลยให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดไฟล์ให้เรียบร้อยครับลิงก์ดาวน์โหลดที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วก็รหัสแตกไฟล์เนี่ยเพื่อนๆดูคลิปไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีรหัสขึ้นมาที่มุมจอนะขึ้นมาเป็นช่วงๆนะครับเอารหัสทั้งหมดมารวมกันแล้วก็มาแตกไฟล์นะครับมาแตกไฟล์นะครับทำการคลิกขวานะครับแยกไฟล์ลงที่นี่นะครับแล้วก็เอารหัสทั้งหมดเนี่ยมาใส่ตรงนี้แล้วก็กดตกลงเข้ามาที่โฟลเดอร์นี้เข้ามาที่โฟลเดอร์นี้เจอไฟล์แบบนี้ครับไปที่ Premiere Pro นะครับมาที่ Premiere Pro เปลี่ยน Workspace ตรงนี้ครับเป็นกราฟิกตัวนี้นะครับกดไปเลยเอาไฟล์ที่เราได้มาเนี่ยลากมาใส่ช่องนี้แล้วก็ทำการค้นหานะครับนี่ครับตัวนี้เลยวิธีการใช้งานลากลงที่ไทม์ไลน์ของเราแบบนี้นี่แบบนี้เลยแล้วก็กดที่ตัวเทมเพลตตัวนี้นะครับมันจะเด้งมาที่แถบ Edit ตรงนี้นะครับเพื่อนๆจิ้มเปลี่ยนข้อความตรงนี้ได้เลยนะแล้วก็เปลี่ยนฟอนต์ปรับขนาดความห่างบรรทัดนี่ครับปรับได้เพื่อนๆอยากพิมพ์กี่บรรทัดเนี่ยลองพิมพ์ดูแล้วก็เปลี่ยนสีข้อความนะครับตำแหน่งข้อความนี่ความกว้างพื้นหลังนี่ถ้ามันกว้างไปลองปรับดูแล้วก็ความสูงเนี่ยเราอยากได้กี่บรรทัดเนี่ยเราลองปรับเปลี่ยนกันดูนะนี่ปรับได้แล้วก็ความโค้งพื้นหลังถ้าอยากได้โค้งก็เลื่อนไปขวาไม่อยากได้โค้งก็เลื่อนไปทางซ้ายอยากได้มนๆหน่อยก็ลองปรับกันดูตรงนี้นะครับแล้วก็สีพื้นหลังนี่ครับตรงนี้เปลี่ยนได้เลยสีพื้นหลังแล้วก็สีพื้นหลัง2เนี่ยก็คือตอนนี้ครับตอนเข้านี่ครับเพื่อนๆลองดูนะ เนี่ยครับมันจะมีเนี่ยสีพื้นหลัง2แล้วก็สีพื้นหลัง3เนี่ยสีพื้นหลัง3ก็คือไอ้สีขาวเนี่ยตอนเข้าเนี่ยมันจะมีสีขาวๆใช่ไหมแล้วก็สีเขียวๆเนี่ยก็คือสีพื้นหลัง2เนี่ยมันก็จะมีตอนเข้าอย่างเงี้ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมก็ลองปรับเปลี่ยนกันได้เราก็ลองเอาเส้นเพจเนี่ยไว้ตรงนี้แล้วก็ลองเปลี่ยนสีกันดูนะตรงนี้แล้วก็ขอบนะครับขอบใครไม่อยากได้ขอบปิดไปแล้วก็ขนาดขอบเนี่ยลองปรับกันดูปรับได้แล้วก็มิตินะมันจะมีมิติด้วยนะตัวนี้นี่ถ้าเกิดใครอยากได้มิติลองปรับกันดูนี่มันจะดูแบบดูมีมิติขึ้นนะตรงขอบขอบมันนะแล้วก็ปาดแสงครับตรงนี้ถ้าเกิดใครไม่อยากได้นะปิดไปเลยนี่ปาดแสงหรืออยากจะเปลี่ยนสีปาดแสงก็ได้นะก็นี่ปาดกันดูแล้วก็ขนาดปาดแสงเนี่ยถ้าเกิดมันแคบไปอ่ะเราปรับให้มันกว้างก็ได้หรือจะให้มันเส้นเล็กๆก็ได้อย่างเงี้ยลองดูแล้วก็ตรงนี้ครับจะเป็นเงาโดยรวมทั้งหมดสามารถปรับได้เลยปรับแต่งเสร็จเรามาย่อตรงนี้ก็ได้ย่อตรงสเกลตรงนี้ก็ได้หรืออยากจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอะไรเงี้ยแล้วก็มาเลื่อนตรง motion ของ Effect Control ตรงนี้นะแล้วก็เทมเพลตตัวนี้เนี่ยสามารถยืดหดได้ด้วยนะตามระยะเวลาที่ต้องการได้เลยอันนี้ก็จะเป็นตัวที่ผมทำมานิดนึงนะลอง play ดูนี่ครับเป็นประมาณนี้นะนี่เห็นไหม แล้วก็ตอนออกก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้แล้วก็ผมขอแนะนำสำหรับไฟล์เทมเพลตที่ผมทำขายหน่อยแล้วกันนะครับผมมีไฟล์เทมเพลตขายอยู่หลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟล์เทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ไฟล์เทมเพลตหัวเราะไฟล์เทมเพลตปุ่มกดติดตามไฟล์เทมเพลต Lower Third โซเชียลมีเดียต่ ต่างๆนะครับผมมีขายอยู่หลายรูปแบบนะครับแล้วก็รูปแบบต่างๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถแก้ไขได้เองทั้งหมดเลยนะครับปรับแต่งได้เองทั้งหมดเลยนะแล้วก็ทุกไฟล์เนี่ยมีคลิปสอนการใช้งานแบบละเอียดทั้งหมดเลยนะครับใครสนใจไฟล์เทมเพลตพวกนี้นะครับเพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดทั้งหมดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับใครชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะสนับสนุนช่องของผมนะผมมีไฟล์เทมเพลตขายอยู่หลายรูปแบบนะครับเพื่อนๆสามารถอุดหนุนไฟล์เทมเพลตของผมได้นะครับใครสนใจไฟล์เทมเพลตของผมนะครับดูวิดีโอแนะนำที่รายละเอียดใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ